โอ้โห เห็นไหม ปลาสลิด สวัสดีครับ คนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะครับ นี่ ผมจะลองมาใช้ เบ็ดตาข่าย หรือที่เขาเรียกกันกระสือกระสือแหละ ไม่เคยได้ใช้นานมากเลยนะ จะลองดูนะครับ นี่มันต้องตัดหรือเปล่าวะ อันนี้เป็นเบอร์ 4 นะครับ จะลองตัดลองทำดู เออ นี่นะ ที่จะตกแบบลอยทุ่นเลยนะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะใช้ทุ่น ปลาเยอะมากนะ แต่ไม่เคยได้เลย มันกินแบบลอยๆอ่ะ เออ เราก็เลยว่าจะทำเป็นทุ่นลอยแล้วใส่เหยื่อไป ลองดูว่าจะติดไหมฮะ เออ ใส่ทุ่น
A few moments later.
อ่ะ แค่นี้พอนะฮะ นี่ เดี๋ยวลองดู ลงไม่ลึกก็ลงแค่นี้นะฮะ ให้มันลอยๆ ไม่เป็นไร มันจมทั้งทุ่นเลย สงสัยมันหนักอาหาร เดี๋ยวลองดู ปลาไปด้วย เผื่อฟุก เผื่อฟุก ปลาหมอเยอะมาก แต่ปลาสลิดนะ เดี๋ยวลองลุ้นดูนะครับ ตอนนี้ จมเว้ย จมไปนู่นแล้ว เอา เดี๋ยวหลุด เพราะว่าอะไรมันตึ๊บๆ ไม่ทันนะ อาหารไม่ค่อยดีด้วยนะ มันจะเริ่มเละแล้ว เดี๋ยว ผมว่าเบ็ดตาข่ายเนี่ย เดี๋ยวหญ้าเต็มแน่ ไอ้ผักตบอะ <laughs> เยอะมาก โอ้ ปลา ตรงนู้นนะเนี่ย จะเห็นไหมเอ่ย ตรงกระชังนะ ตรงทุ่นนู้นเนี่ยนะฮะ แฟบ ตรงนี้เห็นไหม ปลามันเล่นน้ำเยอะมากเลยตรงเนี้ย เดี๋ยวเรามาดูดิว่าจะเป็นยังไง ดูดิ เยอะนะฮะ ปลาอยู่ตรงนั้นอ่ะ อาหารจะเละๆ ไปหน่อย เอาลำใส่หน่อย ดูปลา เยอะมากเลย โอ้ย โอ้โหปลา
A few moments later.
ดูทุ่นนะทุ่นขยับแล้วเนี่ย นั่นทุ่นขยับแล้วนะฮะไอ้ทุ่นกระสือ เดี๋ยวรอมันติดหลายๆตัวก่อนนั่นติดน่าจะติด ตะข่ายแล้วนั่นเห็นไหม ยึกๆยักๆอยู่เนี่ยนะเห็นไหม นี่นะ แต่ฟัง มุ้งเงียบๆลองดูปลาอะไร โอ้โหเห็นไหม ปลาสลิด โอ้โหครับ ทีนี้จะออกยังไงทีนี้ นี่สลิดจริงนะฮะนี่ดู ตกไปแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ โยนที่เดิมนะ มันน่าจะเยอะมาก อย่างนั้นนะ เยอะ มีไซส์แค่นี้นะสลิด มาหนึ่งตัวมาหนึ่งตัว รอลุ้นต่อไป คุณจะโยนแอบๆอ่ะ กินเลย กินเลยครับ กินตอนไหนไม่รู้ เอา เดี๋ยวจะเอาลำไปอ่อยมันหน่อย ปลานี่ครับ เนี่ย ลุ้นกันต่อไปนะครับ ลุ้นกันต่อไป ตอนนี้ก็เงียบเหงาเลยนะครับ <coughs> ดู ตอนนี้ก็เอาลำอ่อยเหยื่อไว้นะ ตอนนี้เหมือนเดิมเลยเงียบ รอลุ้นกันนะ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ยังได้แต้มเดียวอยู่เลยนะ ไม่ติดสักอันนะครับ ติดก็เก็บเลย วันนี้ก็คงได้ปลาสลิดตัวเดียวนะฮะ แล้วก็เผื่อจะได้อีกตัวหนึ่ง เนี่ย ได้ปลาสลิดตัวเดียวเพื่อนๆ นะครับ วันนี้ก็คงจะเพียงพอแค่นี้เนาะ วันนี้ผมก็พอดีว่าจะออกไปทำธุระแล้วก็โยนเบ็ดทิ้งไว้นึกว่ามันจะได้นะ ก็ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ สุดท้ายก็ได้ปลาสลิดที่เมื่อเช้าตัวเดียวเนาะ วันนี้ก็คงจะเพียงพอแค่นี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆ นะครับ ที่ให้กำลังใจแล้วก็ติดตามรับชมคนบ้านนอกอยู่เมืองนะครับ ก็เข้าไปคอมเมนต์พี่ๆ ทุกคนเนาะ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้า วันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ อากาศมัน ที่จริงวันนี้มันร้อนมากนะ แต่ว่ายังดีว่าอยู่ที่นี่มีลม ไม่เหมือนอยู่บ้าน อยู่บ้านร้อนนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ แต่จะเก็บเบ็ดเก็บของแล้ว